อุ๊ยอุ๊ยคุณคะคุณคะเจ้าแม่เนี่ยจะทำให้เราถูกหวยได้จริงเหรอคะ
คุณไม่รู้จักเหรอ เจ้าแม่เนตรนารีน่ะ ระดับตำนานเชียวนะ
อ๋อฉันจำได้แล้วเรื่องเนี้ยเคยเป็นข่าวตอนฉันเด็กๆด้วยแหละไปๆงั้นเราเข้าไปบนกันดีกว่าค่ะคุณพวกเธอ
ที่เหลือเราก็แค่รอความหวัง ปะกลับเราที่บ้านกัน ลำดวน มารอผมนานยังเนี่ย
สักพักแล้วล่ะค่ะที่รัก
พอดีเจ้าหน้าที่ขึ้นเงินให้ช้า โทษทีนะ
ดีใจมากเลยนะคะที่คุณถูกหวยเนี่ยพวกเธอ
ที่รัก วันเนี้ยนายหน้าเขานัดไปดูบ้านเรือนสราญรมย์อ่ะ ว่าแต่วันนี้คุณว่างไหมอ่ะ ไปดูกับผมนะ เราสองคนอ่ะ จะได้ช่วยกันตัดสินใจ
อุ๊ยที่รักถูกหวยแล้วเซอร์ไพรส์ฉันด้วยการซื้อบ้านให้เหรอดีใจจังเลยค่ะพวกเธอ
สวัสดีครับ โทษทีที่มาช้านะ พอดีทางด่วนรถติดมากเลยอ่ะ ไม่รู้ติดอะไรอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมพาคุณไปดูตัวบ้านเลยดีกว่าไหมครับ ที่เรือนสราญรมย์แห่งนี้เนี่ยมีอายุมากกว่า100 ปีเลยนะฮะทำจากไม้ตะเคียนทั้งหมดครับ ทางเราเนี่ยได้ทำความสะอาดไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะถ้าคุณพร้อมเนี่ยก็สามารถที่จะย้ายเข้ามาอยู่ได้ทันทีเลยครับ
มันก็ไม่เก่าเท่าไหร่อ่ะพออยู่ได้เหมือนกันเนาะ
ถ้าคุณเซ็นสัญญาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยกชุดเครื่องครัวสมัยสงครามโลกมาให้คุณแต่งบ้านเลยครับ
อุ๊ยตายแล้วมีของแถมให้ด้วยอ่ะฉันชอบตรงนี้แหละค่ะคุณพวกเธอของฟรีเนี่ยนะคะ
ที่รัก คุณโอเคไหมบ้านหลังเนี้ย
อุ๊ยโอเคสุดๆเลยแหละค่ะคุณ
อ่ะ ผมกับแฟนโอเคกับบ้านหลังนี้ละ ว่าแต่ถ้าผมจะต้องย้ายเข้าให้เร็วที่สุดเนี่ย ผมจะต้องทำไงบ้างครับ
ยินดีมากๆเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมเตรียมเอกสารนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ออฟฟิศผมเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ดีใจจังเลยค่ะมีผัวดีก็อย่างเงี้ยแหละค่ะคุณพวกเธอ
ที่รักจ๋าผมรักคุณที่สุดเลย
แหมบุญถินคุณนี่ก็ทำเป็นปากหวานนะที่รักคะวันนี้เป็นวันแรกของการขึ้นบ้านใหม่เราไปฉลองกันหน่อยดีไหมคะ
ไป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 กัน
ไปไปไปค่ะพวกเธอไปค่ะ วันนี้ ฉันขอเป็นรุกนะคะคุณพวกเธอ อ่ะอ่ะบุญถินบุญถินใจเย็นๆค่ะอ้อยอ้อยอ้อยพวกเธออ้าย
อีพวกนี้ ดูสิมันทำอะไรกัน คุณพระอุบาทตา
อายพวกเธอแปรงฟันกับ ฉันหัวนมดำใหม่นะคะคุณ
พ่อรูปหล่อไปขึ้นสวรรค์กับป้าเถอะลูก
อายอายสามีฉันตื่นนอนหรือยังเนี่ย วันนี้นี่ทั้งวันเลยนะคะ
นี่หัวหล่อนน่ะก็แน่นเปียฉันชอบ
วายพวกเธอผีหลอกฮะฮะวายอะไรนะ วายช่วยด้วยค่ะ
ไปปั้นหิมะด้วยกันไหมคะ
บุญถินบุญถินบุญถินตื่นนอนเร็วค่ะ
โอ้ยลำดวน เมื่อกลางวันนี้ยังไม่พออีกไง แล้วคุณจะแก้ผ้าผมทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นคนจับคุณแก้ผ้าค่ะไว้เล่าที่หลังบ้านนี้มีผีเราหนีกันเถอะนะคะ
ผีเผลอที่ไหนกันคุณ คุณคิดมากไปเองเปล่า
เปล่านะ
เอ้ยผีหลอก
ว้า ยหนีเร็วค่ะหนีเร็วค่ะที่รัก ว้ายอ่ะอ่ะอุ้ยที่รักที่รักนั่นอะไรนะ
กูเองค่ะ
ว้า
เอ้ยผีอีกแล้ว
ย
โอ้ยมีความสุขนี่แหละคืองานที่ฉันรักได้กลับมาหลอกคนอีกครั้ง
โอ้ผมว่าเราออกหลังบ้านกันเถอะครับ
ฉันเห็นด้วยเลยค่ะ ว้ายมันมาอีกแล้ว
นี่หยุดเลยนะไม่ต้องหนีกูอีกแล้วพวกมึงอ่ะ
คุณเป็นใคร ต้องการอะไรจากเรา
นี่อีพวกเปรตพวกมึงทำอะไรกันไว้น่ะจำได้ไหมไปบนอะไรกับกูไว้ไหนล่ะผลไม้100 อย่างดิวโดของกูล่ะ100 แท่งเอามาสิ
ผมไม่ได้ลืมหรอกครับเจ้าแม่ ต้องขอโทษจริงๆครับ พอดีช่วงนี้ผมงานเยอะอะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรีบไปทำให้เลยแล้วกัน
นี่พรุ่งนี้น่ะถ้ายังไม่ได้นะเห็นดีกันพวกเธอ
ว้ายมันเลียนแบบมุกฉันค่ะที่รัก ที่แท้ก็เป็นเจ้าแม่เนตรนารีนี่เองอะเนาะ
ที่รัก ผมคิดว่าเรื่องมันคงจบแล้วล่ะ ยังไงวันเนี้ยเราก็นอนหลับฝันดีกันแล้วล่ะนะ เอ๊ะ ทำไมหมายังหอนแล้วเนี่ย
เป็นไปได้ไหมอะคะว่าเจ้าแม่เนตรนารีตอแหลพวกเราอะค่ะ
เอ้ยอีดำด่ากูตอแหลเหรอที่หมาหอนน่ะไม่ใช่ฝีมือกูนะอีเปรต
ฉันมาแล้ว
ว้าย
แล้วมึงล่ะทำไมไม่หนีไม่กลัวกูหรือยังไงอะฮะ
แหมคุณป้าจะกลัวทำไมล่ะคะก็เราเป็นผีเหมือนกันนี่คะ
นี่มึงไม่รู้เหรอว่านี่เนี่ยมันบ้านของกูกูมีสิทธิ์หลอกได้คนเดียวมึงไม่มีสิทธิ์
ผีหลอกผีหลอก
ไอ้หลบห้องนี้แหละค่ะที่รัก
เอ้ยกระเทยดำผีเคยแอบด้วยคนนะคะ
นี่เมื่อกี้เรียกฉันกระเทยดำได้ไงฮะไม่มีสิทธิ์ไปฉันไม่ให้แอบหรอก
โอ๊ยอีนี่นี่ตัวก็ดำใจยังดำอีก ผีเซ็ง
เป็นไงมึงหาที่แอบกูได้หรือยังอะฮะ
หาไม่ได้อ่ะ
โถยิงโง่มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไป
เอ๊ะอีแก่นมก็ยานตัวก็เขียวอีผีชั้นต่ำ
ตายแล้วไร้มารยาทจริงๆ
โอ๊ยอีป้านี่นมเหรอคะหนูนึกว่าถุงกาแฟยานเชียดูนมสิ พุ่งไปไหนนี่ตัวเหรอคะโอ๊ยตายแล้วเนี่ยโอ๊ยตายตาย
อีนี่วอนโดนตีซะแล้วนี่แน่ อีผีคอสเพลย์ คิดว่าตัวเองเป็นเอลซ่าคิดว่าหน้าฝรั่งได้ยังไงอะ นี่แน่
วิตายแล้วค่ะคุณผีตบกันเป็นบุญมากเลยนะคะที่ได้เห็นเนี่ยค่ะคุณพระเธอ
โอ้ยกระดูกฉันไปดีกว่า
อีมนุษย์ป้าไม่รู้สระว่ากลัวระดับเจ้าแม่กับสารดีกว่าเพลีย
ดูเหมือนว่าบ้านหลังเนี้ยจะมีผีสิงอยู่จริงๆนะคะที่รักฉันว่าวันนี้นะเราอะไปหาโรงแรมนอนกันดีกว่าค่ะพวกเธอ
ผมเห็นด้วยนะที่รัก ผมว่าวันเนี้ยเราไปเปิดม่านรูดนอนกันดีกว่าป่ะป่ะป่ะ
ไว้ตายแล้วฉันไม่เคยมีประสบการณ์ในม่านรูดอะอย่าวิ่งเร็วสิคะที่รักรอฉันด้วยรอฉันด้วย
ก็อย่างที่เล่าไปนั่นแหละครับ เมื่อคืนเนี่ยผมกับแฟนก็แทบไม่นอนกันทั้งคืนเลยครับจนผมกับแฟนเนี่ยต้องหนีไปนอนม่านรูดกัน แล้วยังไงนะครับมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยจะคืนเงินให้ผมได้ไหมครับ ฮึ
ผมก็เข้าใจนะครับว่าคุณลำบากมากในการปรับตัวในบ้านหลังใหม่เนี่ย แต่เหตุผลที่บอกว่าผีหลอกเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นเลยนะครับทางผมเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะคืนเงินให้ได้ครับ เสียใจด้วยนะครับ
ที่รักทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะคะ
เขาไม่คืนนะสิ
ได้ไงเนี่ย
ก็มันไม่ยอมคืนเงินให้อ่ะเอ้ยเสียดายเงินจังเลย เขาไม่เชื่อเรื่องที่เราไปเจอมา
ถ้างั้นช่วงนี้เราก็ต้องอยู่บ้านเช่าถูกๆไปก่อนนะสิคะ เอางี้ดีกว่าเรือนสราญรมย์อะเดี๋ยวเราประกาศขายทางเน็ตดีไหมคะ
เอ้ยเซ็งสุดๆเลยวะ
ใจเย็นค่ะที่รักใจเย็น
ทำไมล่ะคะ เจ้าหน้าที่คนเดิมยังให้เวลากับดิฉันเลยนี่นา ทำไมคุณถึงว่าไม่ได้ล่ะ
ก็นั่นมันเจ้าหน้าที่คนเดิมนี่ครับ แต่สำหรับผมไม่มีคำว่าผ่อนผัน ถ้าป้าไม่มีจ่ายก็ต้องย้ายออกไปพรุ่งนี้เลยครับ
ใจดำจริงๆเลยคนสมัยนี้เนี่ย ชีวิตของฉันคงจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วละทีนี้ โดดน้ำตายซะยังจะดีกว่า
เจ้าแม่เอ้ยกินข้าวแล้ว
แหมคุณก็ไปลบหลู่เจ้าแม่อีกแล้วไม่เข็ดหรือยังไงเดี๋ยวเจ้าแม่ก็ตามมาที่บ้านอีกหรอกเจ้าแม่คะหนูขออภัยนะคะไปไปไปที่รักรีบกลับกันเถอะค่ะคุณ
เอ๊ะครบร้อยอย่างหรือเปล่าโอ๊ยครบครบ นี่นี่นี่เอ๊ะแล้วไหนล่ะดิวโดของกู อีพวกเด็กเปรตลืมจนได้พวกมึงนี่นะ
ทำบุญกรวดน้ำให้กับคุณป้าแล้วหวังว่าคุณป้าจะได้รับบุญแล้วนะคะ
นี่คุณ ผมว่าผมทำมือถือหล่นอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนนะ
อืมได้ค่ะพวกเธอ อังสุมารูนอังสุมารูนเอ๊ะเสียงใครน่ะ อังสุมารูนเจ้าคือผู้ถูกเลือกอังสุมารูน อังสุมารูนอังสุมารูนอังสุมารูน
ลำดวน นี่ผมเจอมือถือแล้วแหละ
ดีจังเลยค่ะพวกเธอ ที่รักคะฉันรู้สึกเวียนหัวค่ะกลับบ้านไปนอนกันเถอะค่ะคุณพวกเธอ
ปะปะปะกลับก็กลับ
เอ๊ะ เอ๊ะ ว้ายที่แท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้การละ
อ้าว ลำดวนไปไหนแล้วเนี่ย ที่รัก นี่มันยังไม่เช้าเลยนะอ้าวเฮ้ย
ที่รักค่ะพอดีฉันเพิ่งระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วฉันเป็นแม่ชีชื่ออังสุมารูนนะคะฉันว่านะคะเดี๋ยวเราสองคนเลิกกันนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปบวชกลับไปอยู่ที่วัดแล้วนะคะคุณพระเธอ